มาถึงต้นแรกกันเลยนะครับ ก็ต้นนี้เลยครับ โอ้โห ไม่ใช่นะครับ เป็นดอกไม้ปลอม ก็เริ่มจากต้นนี้เลยครับ ก็ Florida Beauty นะครับ หรือว่าก้ามกุ้งด่างนั่นเองนะครับ ลักษณะตอนที่เขาใบแรกๆเขาจะเป็นเรียวๆปกตินะครับ แต่โตขึ้นมานะครับ เขาก็จะเริ่มมีส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับ แล้วก็ใบที่โตเต็มวัยเนี่ยจะเหมือนกุ้งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนท้ายนะครับ แล้วก็จะมีส่วนด้านหน้านี่จะกางออกไปอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็มียอดใหม่ขึ้นมาพอดีเลย philodendron Florida Beauty นะครับ ต่อมาก็เป็นต้นนี้นี่ครับ ไหลสามสีนะครับ หรือว่า Syngonium เอ่อ Red Spot Tricolor นะครับ ก็จะมีสามสีในใบเดียวกันนี่อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็สามสีก็คือมีเขียวมีขาวแล้วก็มีชมพูนะครับ นี่ก็มียอดใหม่มาแล้ว ต่อมาเลยก็เป็นต้นนี้ครับ โอ้โห Syngonium Panda นะครับ อ่า นี่ครับ เป็นเต็มฟอร์มเขานะครับ ก็จะมีรายละเอียดยิบเลยนะครับที่ใบนะครับ สวยมากนะครับ ก็ต้นนี้ก็กำลังแทงยอดอยู่เหมือนกันนี่ ต่อมาเป็นต้นนี้ครับ Syngonium Pink Splash Illusion นะครับ ลักษณะเด่นเขาจะเป็นใบสีเขียวแล้วก็มีจุดสีชมพูกระจายทั่วใบเลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ก็เป็นใบเต็มฟอร์มของเขานะครับ ต่อมาเป็นต้นนี้นะครับ ก็ต้นนี้ก็คือ Syngonium Confetti Tricolor นะครับ ลักษณะเด่นเขานะครับ ก็จะมีสีเขียวๆปนเข้ามาในใบอย่างนี้นะครับ แล้วก็เนื้อใบจะไม่ขาวเหมือน Milk Confetti นะครับ Milk Confetti จะเป็นต้นนี้นี่ เนื้อใบจะขาวกว่านะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีขอบเขียวแบบตัวนี้นะครับ ต่อมาเป็นออมเพชรครับ นี่ นี่วางข้อนะครับ ชื่อเขาก็คือ Syngonium Scabrous Egg นะครับ นี่เลยนะครับ ก็นี่เป็นด่างนะครับ สวยมากเลย ตรงกลางขาวๆเขาเรียกว่าดาวใต้นะครับ ก็ถ้ายิ่งมีขาวๆเยอะก็จะสวยนะครับ อย่างอันนี้จะไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็มีสองต้น ต้นนี้แล้วก็เป็นต้นนี้นี่วางข้อ จากใบนี้นะครับ นี่ ก็มาแล้วสามใบ ต่อมาเป็น Syngonium Aurea นะครับ หรือว่าไหลเหลืองนั่นเองครับ เงินไหลมาเหลือง ต้นนี้ก็สวยงามมากนะครับ ได้จาก half ที่หลุดไปนะครับ เหลือแต่โคนนะครับ ก็ใบแรกมาก็ด่าง half ใบที่สองมาก็ด่าง half นะครับ แล้วก็มีไหลเหลืองอีกต้นหนึ่งที่คือต้นนี้ นี่เลื้อยตืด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  จนมาใบสุดท้ายเขานะครับ เขาเป็นหลอดแล้วก็ติดนะครับ ก็เลยมีแผลนิดหน่อย ตอนนี้แทงหลอดใหม่มาแล้ว ต่อมานะครับก็เป็น Monstera Aurea นะครับ ก็คือมอนเหลืองนั่นเองนะครับ ก็ต้นนี้นี่เป็นวางข้อใบแรก ใบที่สองมีหลอดออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีสองต้น มีต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ วางข้อแล้วก็มีใบแรกเป็น half แต่เราเลี้ยงไม่ค่อยเป็นตอนแรกนะครับ เขาก็จะแหว่งไป ใบที่สองก็ half ใบที่สาม ลุ้นกัน ต่อมาเป็น Epi Marble นะครับ ก็ ใครซื้อด่าง half ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ ก็อย่างของผมซื้อด่าง half เนาะ แต่หน่อใหม่เขาแทงมาฝั่งเขียวนะครับ เขาก็เลยเป็นใบเขียว ยอดใหม่ก็มาเขียวอีกแล้ว นะครับ ก็น่าจะเขียว Epi Marble นะครับต้นนี้ ต่อมาเป็น ต้นนี้เลยนะครับ ก็ Monstera Thai Constellation นะครับ นี่ ก็ บางใบที่ด่างเยอะเขาก็จะไหม้ได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นใบที่เริ่มเต็มฟอร์มนี่สวยไหมครับ ใบเต็มฟอร์มเขาก็จะฉีกออกมา เลยนะครับ นี่แล้วก็มีหลายๆแฉก สวยมากต้นนี้ก็แทงหน่อใหม่อยู่เหมือนกัน สวยมากเลยลุ้นกันนะครับ ต่อมาเป็นเงินไหลมาขาวนะครับ ก็ต้นนี้เลย ก็มีอยู่ต้นเดียวนะครับ เบาๆ นี่ ต่อมาเป็นนี่ครับ Monstera Albo Holland ครับตัวนี้ ก็ใบไหม้นะครับ วางข้อแล้วก็เอาไปอบนะครับ ก็นี่แทงใบใหม่ขึ้นมาเป็นใบนี้นะ นี่เลย ก็มีอยู่สองต้นนะครับ ก็มีต้นนี้ต้นหนึ่งนี่ Monstera Albo Holland ฟืบนี่เป็นใบล่าสุดนะครับ ที่เพิ่งงอกมา ต่อมาเป็น ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกวักพระพรหมนะครับ ต้นแม่เขาเป็นด่างนะครับ เราก็ซื้อมาลุ้นสองต้นนะครับ ยังไม่ออกใบด่างเลยนะครับ ก็สองต้นนี้นะครับ เขียวล้วนมาเลยนะครับ นี่เป็นใบเพิ่งบานออกนะครับ ต้นนี้เลยกวักพระพรหมด่างนะครับ ไม่ต้องลุ้นเลยครับ ซื้อด่างมาเลยครับ นี่ นะครับ อันนี้ก็เราเลี้ยงไม่เป็นในช่วงแรกนะ ใบเขาก็จะไหม้ไป แล้วก็มาวางที่ทรายอย่างนี้ให้เขาชื้นๆหน่อยนะครับ นี่ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่สวยมากนะครับ Syngonium คอนเฟตตินะครับ พื้นใบเขาก็จะออกเขียวๆหน่อยนะครับ นวลๆ แล้วก็ขอบใบเป็นสีเขียว นะครับ ขอบใบเป็นออกสีเขียว นี่อย่างนี้นะครับ แทงหลอดใหม่แล้วเหมือนกัน ต่อมาเป็น อันนี้ก็เป็น Monstera เหลืองนะครับ ที่ไม่ด่างนะครับ ตัดข้อมาจากใบ ของต้นที่ด่างนะครับ เขามีสองข้อตรงนี้ เราตัดออกมาข้อหนึ่ง เพื่อให้ ข้อนี้เขาบานต่อนะกลางต่อ แต่ตอนนี้ข้อนี้ก็ เอามานะครับ ก็เป็นเขียวล้วนอยู่ มีสองต้นนะครับ ต้นนี้ ตัดออกมาเหมือนกันนะครับ แต่น้องเขาเริ่มแทงยอดใหม่แล้ว นี่น่ารักมากเลย เห็นกันไหมครับ ยอดใหม่น้อง ต้นนี้ก็เป็น BurelMarx นะครับ หรือเบอร์เบิลมานะครับ ก็ได้มาจากวางข้อหนึ่ง หนึ่งใบหลักแล้วก็หนึ่งใบเล็กนะครับ แล้วตอนนี้เขาก็แทงใบใหม่ออกมาเพียบเลย ครับ ใบนี้เป็นใบฮาร์ฟด้วยแหละ ก็จะมีสองต้น ต้นข้างหน้าอีกต้นหนึ่ง แวบไปดูกัน นี่เลยครับ ก็เป็น BurelMarx อีกต้นหนึ่งนะครับ เขาจะแทงใบใหม่ จากโคนอย่างนี้เลยนะครับ ไปต่อกัน มาถึงตรงนี้นะครับ ก็ตัวนี้เป็น อี พี Marble อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็กระด่างกระจายอย่างนี้ แต่ว่าตอนแรกเลี้ยงไม่เป็นนะครับ ใส่ดินไม่ดีครับ รากเขาเน่า เราก็เลยต้องเอามาแช่น้ำอย่างนี้นะครับ เพื่อให้รากเขาเจริญเติบโตต่อ นี่ใบเล็กๆ ใบใหม่เขาก็งอกออกมาแล้ว น่ารักจุ๋มจิ๋มมากนะครับ ต่อมาเลยปุ๊บ ก็เป็นตัวนี้เลยครับ นี่ปุ๊บ Monstera Adonsonii Aurea นะครับ ก็คือด่างเหลืองนั่นเองครับ พลูฉลุด่างเหลือง นี่ครับ ก็เขาก็ โตขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ กำลังจะกางใบใหม่อยู่ ต้นนี้ก็ได้มาจากวางข้อนะครับ แล้วก็มีสองใบนี้ แล้วก็ขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่ จนตอนนี้มีเจ็ดใบแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ก็มาตอนนี้ Pink Squash นะครับ ก็ เนื้อใบเขาจะเป็นชมพูล้วนนะ แต่ต้นนี้พิเศษก็คือเขามีแอบด่างขาวมานะครับ ก็เลยซื้อมานะครับ ต่อมานะครับ ก็เป็นพลูระเบิดนะครับ หรือว่า Monstera Kirstenianum นะครับ อ่า พลูระเบิดนะครับ ก็วางข้อใบนี้มาเหมือนกัน ใบใหญ่มากเลย นี่เทียบกับมือดูสิ เกือบเท่ามือเลยนะ นี่ครับ ก็กางใบใหม่ออกมา นี่ ตอนที่เขาเพิ่งเริ่มกางใบนะครับ แล้วก็สีเขาจะออกเขียวๆอย่างนี้ แล้วเขาก็ตรงเขียวๆอ่อนๆนี้จะกลายเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ เมื่อใบแก่ ต่อมานะครับ ก็เป็นก้ามกุ้งด่างอีกใบหนึ่งนะครับ ที่เอามาวางข้อนี่หน้าตาเขาพอโตขึ้นหน่อยก็จะเริ่มมีแฉกอย่างนี้เห็นไหม เขาก็จะเริ่มมีแฉกไปอย่างนี้ นี่วางข้อมาใบแรก ใบที่สอง แล้วก็ยอดที่สามมาแล้วนี่ อันนี้ก็จะเป็น พลูฉลุด่างเหลืองอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่สวยงามมากเลย สองตัวนี้เป็นตัวยักษ์นะครับ ก็ใบเขาจะค่อนข้างใหญ่และก้านเขาจะยาวนะครับ เนี่ยครับ ก้านเขาจะค่อนข้างยาว แต่ละใบจะค่อนข้างห่างกัน ถ้าเป็นตัวธรรมดาใบเขาก็จะชิดๆกันก้านจะสั้น ต่อมาก็เป็นตัวนี้นี่ปึ๊บ ก็เป็น Monstera Borsigiana Albo นะครับ ตัวนี้เป็น Albo Japan นะครับ ก็นี่สี่ใบ วางข้อจากใบนี้เริ่มเหี่ยวแล้ว มีหนึ่ง มีสอง มีสาม ปึ๊บ มีสี่ ปึ๊บ ใบนี้ฮาร์ปสวยมากเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีหลอดใหม่มาแล้ว ว้าว หลอดใหม่เขาก็กำลังแทงมาอยู่นะครับ เราก็จะเลี้ยงอุณหภูมิและความชื้นประมาณนี้นะครับ ยี่สิบแปด ความชื้นประมาณ แปดสิบ โดยที่เราจะมีเครื่องพ่นไอหมอกนะครับ แล้วก็พัดลมเป่า กระจายทั่วนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับ ที่พามาชมกันใน ช่วงเช้าวันนี้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปทานมื้อเช้าก่อนนะครับ